เมืองดูไบสว่างไสวด้วยแสงนีออนยามค่ำคืน ตึกระฟ้าสะท้อนแสงราวกับดวงดาวบนพื้นดิน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยอบอวลในอากาศ ถนนคึกคักไปด้วยรถยนต์หรูและเสียงแตร ลมร้อนจากทะเลทรายพัดผ่านหน้าต่างคอนโด นารีสาวไทยนั่งมองเมืองจากชั้น 40 เธอชื่อแพรพันธ์สวยสง่าชีวิตดูสมบูรณ์แบบ สามีของเธออัลเบิร์ตชายชาวฝรั่งเศส เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในดูไบ ทั้งสองพบกันในงานกาล่าหรูหราเมื่อ3 ปีก่อน แพรพันธ์ยิ้มเมื่อนึกถึงวันแต่งงานอันหวานชื่น แต่คืนนี้หัวใจของเธอหนักอึ้ง บางอย่างในบ้านนี้รู้สึกผิดปกติ เธอได้ยินเสียงกระซิบจากห้องครัว เสียงนั้นเบาแต่คมชัดราวเข็ม แพรพันธ์ลุกจากโซฟานุ่มสีครีม เท้าของเธอสัมผัสพรมเปอร์เซียหนานุ่ม เธอเดินช้าๆไปยังประตูห้องครัว กลิ่นอาหารฟิลิปปินส์ลอยมาแตะจมูก ลูซี่แม่บ้านสาวจากมะนิลากำลังทำอาหาร ลูซี่ตัวเล็กผิวสีน้ำผึ้งยิ้มหวาน แพรพันธ์จ้องลูซี่ผ่านช่องประตู มือของลูซี่เคลื่อนไหวอย่างชำนาญ มีดในมือเธอหั่นผักอย่างรวดเร็ว แพรพันธ์รู้สึกหนาวในกระดูกสันหลัง บางอย่างในรอยยิ้มของลูซี่ดูไม่จริงใจ อัลเบิร์ตไม่อยู่บ้านคืนนี้ เขาบอกว่าไปประชุมที่อาบูดาบี แพรพันธ์ไม่เคยสงสัยสามีมาก่อน แต่เมื่อวานเธอเห็นข้อความในโทรศัพท์ ข้อความนั้นสั้นแต่ทำให้ใจเธอสั่น เจอกันคืนนี้ที่เดิมข้อความเขียน แพรพันธ์จ้องโทรศัพท์ของอัลเบิร์ตทั้งคืน เธอไม่ได้บอกเขาว่าเห็นอะไร ใจของเธอเต้นแรงราวกลองศึก คืนนี้เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับความจริง แพรพันธ์ผลักประตูห้องครัวเบาๆ ลูซี่เงยหน้าขึ้นมองด้วยตาโต คุณแพรคุณต้องการอะไรคะลูซี่ถาม น้ำเสียงของลูซี่หวานแต่แฝงความตื่นตระหนก แพรพันธ์ยิ้มแต่ตาไม่ยิ้มด้วย ลูซี่เธอรู้จักอัลเบิร์ตดีแค่ไหน คำถามของแพรพันธ์เหมือนลมเย็นเยือก ลูซี่วางมีดลงบนเขียง มือของเธอสั่นเล็กน้อย เขาเป็นเจ้านายที่ดีค่ะลูซี่ตอบ แพรพันธ์ก้าวเข้าไปใกล้ลูซี่ กลิ่นน้ำหอมของลูซี่ฉุนเกินไป แพรพันธ์สังเกตเห็นรอยแดงที่คอลูซี่ รอยนั้นดูเหมือนรอยจูบ หัวใจของแพรพันธ์เต้นแรงขึ้น เธอรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน ลูซี่เธอเคยไปอาบูดาบีไหม คำถามนี้ทำให้ลูซี่ชะงัก ใบหน้าของเธอซีดลงทันที ไม่เคยค่ะทำไมถามลูซี่ตอบ แพรพันธ์จ้องตาลูซี่ไม่วางตา เธอเห็นความกลัวในแววตานั้น บางอย่างในใจแพรพันธ์บอกว่าเธอโกหก แพรพันธ์เดินไปที่ลิ้นชักครัว เธอหยิบมีดเล่มเล็กออกมา ลูซี่ถอยหลังจนชนกำแพง คุณแพรทำอะไรคะลูซี่ร้อง น้ำเสียงของเธอสั่นด้วยความกลัว แพรพันยิ้มแต่ยิ้มนั้นเย็นชา แค่ตรวจสอบบางอย่างลูซี่ เธอเดินเข้าไปใกล้ลูซี่ช้าๆ แสงจากโคมไฟสะท้อนใบมีด ลูซี่ยกมือขึ้นป้องกันตัว กรุณาอย่าทำอะไรฉันเธอร้อง แพรพันหยุดก้าวมองลูซี่ด้วยความสงสัย มีดในมือเธอหนักราวตะกั่ว เธอไม่ได้อยากทำร้ายใคร แต่ความจริงต้องถูกเปิดเผย แพรพันวางมีดลงบนเคาน์เตอร์ บอกฉันลูซี่อัลเบิร์ตอยู่ไหน ลูซี่กลืนน้ำลายมองพื้น เขาอยู่ที่อาบูดาบี แพรพันหัวเราะเบาๆ แต่ไม่มีความสุข โกหกไม่เก่งเลยนะลูซี่ เธอเดินออกจากครัวไปยังห้องนอน กลิ่นน้ำหอมของอัลเบิร์ตลอยมา แพรพันเปิดตู้เสื้อผ้าของเขา เสื้อเชิ้ตสีขาวมีรอยลิปสติก รอยนั้นสีแดงเข้มดูน่าสะพรึงกลัว แพรพันหยิบเสื้อขึ้นมาด้วยมือสั่น หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบแน่น เธอได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านหลัง ลูซี่ยืนอยู่ที่ประตูห้องนอน คุณแพรฟังฉันก่อน ลูซี่พูด น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แพรพันหันกลับมองลูซี่ด้วยตาแดงก่ำ เธอรู้เรื่องนี้มานานแค่ไหน ลูซี่ก้มหน้าไม่ตอบคำถาม แพรพันรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง ทุกอย่างในห้องดูพร่ามัว เธอเดินไปที่โต๊ะข้างเตียง กล่องเครื่องประดับของเธอเปิดอยู่ แหวนมรกตที่อัลเบิร์ตให้หายไป แพรพันรู้สึกเหมือนถูกแทงที่ใจ เธอหันไปมองลูซี่อีกครั้ง แหวนของฉันอยู่ไหนลูซี่ ลูซี่ส่ายหน้าน้ำตาคลอ ฉันไม่รู้ฉันสาบานเธอพูด แพรพันไม่เชื่อคำพูดนั้น เธอเดินไปที่ห้องของลูซี่ ประตูห้องเล็กนั้นเปิดแง้มอยู่ กลิ่นน้ำหอมราคาถูกฉุนจมูก แพรพันผลักประตูเข้าไปอย่างแรง ห้องนั้นรกแต่มีบางอย่างสะดุดตา กล่องเล็กๆวางอยู่บนโต๊ะ แพรพันเปิดกล่องด้วยมือสั่น แหวนมรกตของเธออยู่ข้างใน หัวใจของเธอเต้นแรงราวระเบิด เธอหันไปมองลูซี่ที่ยืนตัวสั่น อธิบายมาเดี๋ยวนี้ แพรพันตะโกน ลูซี่ร้องไห้คุกเข่าลง ฉันไม่ได้ขโมยฉันสัญญา แพรพันจ้องแหวนในมือของเธอ มันส่องแสงราวกับเยาะเย้ย บางอย่างในใจเธอบอกว่ามีมากกว่านี้ อัลเบิร์ตไม่ได้ไปอาบูดาบี แพรพันรู้สึกถึงความมืดที่กำลังมา เธอได้ยินเสียงรถจอดหน้าคอนโด ไฟหน้าสว่างวาบผ่านหน้าต่าง แพรพันวางแหวนลงบนโต๊ะ เธอเดินไปที่หน้าต่างช้าๆ รถของอัลเบิร์ตจอดอยู่ด้านล่าง หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ มีเงาคนในรถที่นั่งข้างคนขับ เงานั้นดูเหมือนผู้หญิง แพรพันหายใจเข้าลึกๆ มือของเธอกำแน่นจนเจ็บ คืนนี้ความจริงจะเปิดเผย แต่สิ่งที่รออยู่นั้นน่าสะพรึงกลัว แพรพันรู้สึกถึงลางร้าย บางอย่างในดูไบกำลังจะแตกสลาย เธอหันไปมองลูซี่อีกครั้ง บอกฉันทุกอย่างหรือจะเสียใจ ลูซี่ร้องไห้หนักขึ้น แพรพันรู้ว่าเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้น เสียงกุญแจดังมาจากประตูหน้า อัลเบิร์ตกลับมาแล้ว หรือไม่ใช่แค่อัลเบิร์ตคนเดียว ประตูหน้าคอนโดเปิดออกช้าๆ เสียงกุญแจกระทบกันดังก้องในความเงียบ แพรพันยืนนิ่งมองไปที่โถงทางเข้า กลิ่นน้ำหอมของอัลเบิร์ตลอยมาในอากาศ หัวใจของเธอเต้นแรงราวกลองศึก ลูซี่ยังคุกเข่าอยู่ในห้องเล็ก น้ำตาของเธอหยดลงบนพื้นไม้ แพรพันหันไปมองแหวนมรกต มันวาววับราวกับซ่อนความลับ ลูซี่อย่าขยับไปไหน แพรพันพูด น้ำเสียงของเธอเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เธอเดินไปที่โถงทางเข้าบ้าน พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า เงาของอัลเบิร์ตปรากฏที่ประตู แต่เขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ผู้หญิงผมยาวยืนข้างกายเขา ใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ในเงามืด แพรพันรู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดลง อัลเบิร์ตนี่มันอะไรกันเธอถาม น้ำเสียงของเธอสั่นด้วยความโกรธ อัลเบิร์ตชะงักมองแพรพันด้วยตาโต แพรที่รักฟังผมก่อนเขาพูด ผู้หญิงข้างเขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ แพรพันเห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย เธอผิวขาวผมดำตาคมเข้ม กลิ่นน้ำหอมราคาแพงฉุนจมูก นี่คือมาเรียเพื่อนร่วมงานอัลเบิร์ตพูด น้ำเสียงของเขาดูตื่นตระหนกเล็กน้อย แพรพันจ้องมาเรียด้วยสายตาเย็นชา เพื่อนร่วมงานกลับบ้านด้วยกันดึกๆ มาเรียยิ้มแต่ยิ้มนั้นไม่ถึงตา เราคุยงานกันจนดึกค่ะมาเรียตอบ แพรพันรู้สึกถึงความโกหกในน้ำเสียง เธอหันไปมองอัลเบิร์ตอีกครั้ง มือของเขากำกระเป๋าแน่น บางอย่างในกระเป๋านั้นดูผิดปกติ แพรพันเดินเข้าไปใกล้เขา กลิ่นบุหรี่จางๆลอยมาจากเสื้อ งานที่อาบูดาบีเป็นยังไงบ้างเธอถาม คำถามนั้นทำให้อัลเบิร์ตชะงัก มันเรียบร้อยดีเขาตอบ แพรพันสังเกตเห็นเหงื่อที่หน้าผาก หัวใจของเธอบอกว่าเขากำลังโกหก มาเรียก้าวถอยหลังไปเล็กน้อย รองเท้าส้นสูงของเธอเคาะพื้นดัง แพรพันหันไปมองมาเรียอีกครั้ง คุณมาเรียคุณรู้จักลูซี่ไหม มาเรียขมวดคิ้วดูสับสน ลูซี่ ฉันไม่รู้จักค่ะเธอตอบ แพรพันรู้สึกถึงลางร้ายในใจ เธอเดินกลับไปที่ห้องของลูซี่ ลูซี่ยังนั่งอยู่ที่พื้น ใบหน้าของเธอเปื้อนน้ำตา ลูซี่บอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น ลูซี่ส่ายหน้ามองพื้นเงียบ แพรพันรู้สึกโกรธจนตัวสั่น เธอหันไปมองอัลเบิร์ตที่ยืนอยู่ อัลเบิร์ตแหวนมรกตของฉันอยู่ไหน เขายิ้มแต่ยิ้มนั้นฝืนยิ้ม ที่รักมันคงอยู่ในกล่องเครื่องประดับ แพรพันเดินไปหยิบแหวนจากโต๊ะ เธอยกมันขึ้นให้ทุกคนเห็น มันอยู่ในห้องของลูซี่ เธอพูด อัลเบิร์ตหน้าเสียทันที มาเรียมองแหวนด้วยตาโต ฉันไม่ได้ขโมยมัน ลูซี่ร้อง น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความกลัว แพรพันรู้สึกเหมือนห้องหมุนรอบตัว เธอเดินไปที่โซฟาแล้วนั่งลง กลิ่นหนังของโซฟานุ่มแต่เย็น ทุกคนบอกความจริงเดี๋ยวนี้ เธอพูด อัลเบิร์ตถอนหายใจมองมาเรีย มาเรียก้มหน้าเงียบสนิท แพรพันสังเกตเห็นบางอย่างบนโต๊ะ กระดาษเล็กๆพับอยู่ข้างแจกัน เธอหยิบมันขึ้นมาด้วยมือสั่น ตัวอักษรบนกระดาษเขียนด้วยลายมือ พบฉันที่ท่าเรือคืนนี้ แพรพันอ่านข้อความนั้นซ้ำๆ หัวใจของเธอเต้นแรงราวระเบิด นี่มันอะไรอัลเบิร์ตเธอถาม เขามองกระดาษด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ผมไม่รู้มันไม่ใช่ของผม แพรพันหันไปมองมาเรีย แล้วคุณล่ะคุณรู้เรื่องนี้ไหม มาเรียส่ายหน้าแต่ตาไม่มองแพร แพรพันรู้สึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่ เธอเดินไปที่หน้าต่างอีกครั้ง เมืองดูไบยังคงสว่างไสวด้านล่าง แสงไฟจากตึกระยิบระยับเหมือนดาว แต่คืนนี้ทุกอย่างดูมืดมิด แพรพันหันกลับมามองทั้งสามคน ลูซี่ยังร้องไห้อยู่ที่พื้น อัลเบิร์ตยืนนิ่งมือกำแน่น มาเรียมองไปทางอื่นอย่างไม่สบายใจ แพรพันรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เธอเดินไปที่ครัวอย่างรวดเร็ว มีดเล่มเล็กยังอยู่บนเคาน์เตอร์ เธอหยิบมันขึ้นมาโดยไม่คิด ไม่มีใครออกจากบ้านนี้คืนนี้ น้ำเสียงของเธอดังก้องในห้อง อัลเบิร์ตก้าวเข้ามาใกล้เธอ แพรใจเย็นใจเย็นฟังผมก่อน แต่แพรพันไม่ฟังคำแก้ตัว เธอรู้สึกถึงความจริงที่กำลังแตกสลาย บางอย่างในบ้านนี้ไม่ถูกต้อง กลิ่นน้ำหอมของมาเรียยังลอยอยู่ในอากาศ แพรพันมองไปที่กระเป๋าของอัลเบิร์ต มันวางอยู่ที่มุมห้อง เธอเดินไปหยิบมันขึ้นมา อัลเบิร์ตพยายามหยุดเธอทันที อย่าเปิดมันแพร เขาตะโกน แต่แพรพันไม่ฟังเธอเปิดซิป ข้างในมีซองจดหมายสีน้ำตาล เธอหยิบมันออกมาด้วยมือสั่น จดหมายนั้นหนักกว่าที่คิด แพรพันเปิดซองด้วยความระมัดระวัง รูปถ่ายหลายใบหล่นลงบนพื้น รูปนั้นแสดงอัลเบิร์ตกับผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่แพรพันไม่ใช่มาเรีย ผู้หญิงนั้นคือลูซี่ แพรพันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เธอมองลูซี่ด้วยตาแดงก่ำ นี่มันอะไรลูซี่ เธอถาม ลูซี่ร้องไห้หนักขึ้นไม่ตอบ อัลเบิร์ตก้าวถอยหลังไปช้าๆ มาเรียมองทั้งสองด้วยความสับสน แพรพันหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดูใกล้ๆ มันถ่ายที่ท่าเรือในดูไบ ลูซี่ยิ้มในรูปนั้นอย่างมีความสุข แพรพันรู้สึกถึงความโกรธที่เดือดพล่าน อัลเบิร์ตคุณนอกใจฉันกับเธอ เขาส่ายหน้าแต่ไม่พูดอะไร แพรพันหันไปมองมาเรีย แล้วคุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่า มาเรียยกมือขึ้นเหมือนป้องกันตัว ฉันไม่รู้ฉันสาบานเธอพูด แพรพันรู้สึกถึงความสับสนในใจ ทุกอย่างในห้องนี้ดูเหมือนภาพลวงตา เธอเดินไปที่โทรศัพท์ของตัวเอง ข้อความจากอัลเบิร์ตยังอยู่ในนั้น เจอกันคืนนี้ที่เดิมข้อความเขียน แพรพันรู้สึกถึงความจริงที่ใกล้เข้ามา แต่มีบางอย่างที่ยังขาดหายไป เธอมองไปที่ซองจดหมายอีกครั้ง มีบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น แพรพันหยิบกระดาษแผ่นเล็กออกมา มันเป็นตั๋วเรือไปมาลดีฟ ชื่อบนตั๋วคือชื่อของลูซี่ หัวใจของแพรพันแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ เธอหันไปมองอัลเบิร์ตด้วยความโกรธ คุณวางแผนหนีไปกับเธอ อัลเบิร์ตเงียบมองพื้น ลูซี่ยังร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง มาเรียก้าวถอยหลังไปอีกก้าว แพรพันรู้สึกถึงความมืดที่กลืนกิน มีดในมือของเธอหนักขึ้น เสียงนาฬิกาดังก้องในความเงียบ ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวเป็นชั่วโมง แพรพันรู้ว่าความจริงยังไม่สิ้นสุด มีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เธอได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านนอก ประตูหน้าคอนโดดังขึ้นอีกครั้ง กำลังมา แต่คราวนี้ไม่ใช่อัลเบิร์ต ประตูหน้าคอนโดดังลั่นราวฟ้าผ่า แพรพันชะงักมือกำมีดแน่น หัวใจของเธอเต้นระรัวเหมือนกลองศึก กลิ่นน้ำหอมของอัลเบิร์ตยังค้างในอากาศ ลูซี่ยังร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง มาเรียยืนนิ่งมองประตูด้วยตาโต เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังใกล้เข้ามา แพรพันรู้สึกถึงลางร้ายในใจ เธอวางมีดลงบนโต๊ะอย่างรวดเร็ว เงาคนปรากฏที่ช่องประตูหน้า ชายร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีเข้ม ใบหน้าของเขาเย็นชาเหมือนหิน แพรพันผมต้องคุยกับคุณเขาพูด น้ำเสียงของเขาดังก้องในห้อง แพรพันถอยหลังมองชายแปลกหน้า คุณเป็นใครต้องการอะไรเธอถาม ชายคนนั้นยิ้มแต่ยิ้มนั้นเย็นชา ผมชื่อคาลิดนักสืบส่วนตัว แพรพันรู้สึกหนาวในกระดูกสันหลัง อัลเบิร์ตหน้าเสียมองคาลิดด้วยความกลัว คุณมาทำอะไรที่นี่ อัลเบิร์ตถาม คาลิดหยิบสมุดเล่มเล็กออกมา ผมตามหาความจริงเกี่ยวกับคุณ แพรพันมองตั๋วเรือในมือ มันยังคงหนักราวความลับมืด ความจริงอะไรคุณรู้เรื่องอะไร คาลิดก้าวเข้าไปในห้องช้าๆ รองเท้าของเขาส่งเสียงดังบนพื้น กลิ่นน้ำยาขัดรองเท้าฉุนจมูก อัลเบิร์ตคุณโกหกทุกคนในห้องนี้ แพรพันหันไปมองสามีของเธอ ใบหน้าของอัลเบิร์ตซีดลงทันที ลูซี่เงยหน้าขึ้นน้ำตายังไหล มาเรียก้าวถอยหลังไปอีกก้าว แพรพันรู้สึกถึงความโกลาหลในใจ บอกฉันเดี๋ยวนี้อัลเบิร์ตเธอตะโกน อัลเบิร์ตยกมือขึ้นเหมือนป้องกันตัว แพรผมอธิบายได้ฟังผมก่อน คาลิดหัวเราะเบาๆแต่ไม่มีความสุข อธิบายเรื่องเงินที่หายไปไหม แพรพันชะงักหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เงินอะไรคุณพูดถึงอะไรเธอถาม คาลิดหยิบรูปถ่ายจากกระเป๋า รูปนั้นแสดงอัลเบิร์ตกับชายแปลกหน้า ทั้งสองยืนอยู่ที่ท่าเรือดูไบ แพรพันจ้องรูปนั้นด้วยความสับสน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวคาลิดพูด น้ำเสียงของเขาตัดผ่านอากาศเหมือนมีด แพรพันรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน เธอหันไปมองลูซี่ที่ตัวสั่น ลูซี่คุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ลูซี่ส่ายหน้าร้องไห้หนักขึ้น ฉันไม่รู้ฉันสาบานเธอพูด แพรพันไม่เชื่อคำพูดนั้นเลย เธอเดินไปหยิบซองจดหมายสีน้ำตาล รูปถ่ายของลูซี่ยังอยู่บนพื้น แล้วนี่ล่ะอธิบายสิเธอถาม คาลิดมองรูปถ่ายด้วยสายตาคม ลูซี่เป็นแค่เหยื่อของเขา แพรพันรู้สึกสับสนมากขึ้นทุกขณะ เหยื่ออัลเบิร์ตทำอะไรลงไป คาลิดเดินไปที่โซฟานุ่มสีครีม เขานั่งลงมองทุกคนในห้อง อัลเบิร์ตยักยอกเงินจากบริษัท แพรพันรู้สึกเหมือนโลกแตกสลาย เงินเท่าไหร่คุณพูดถึงอะไร คาลิดเปิดสมุดเล่มเล็กของเขา50 ล้านดีแรมหายไปเงียบๆ แพรพันหันไปมองอัลเบิร์ตด้วยความโกรธ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงเธอตะโกน อัลเบิร์ตถอยหลังจนชนกำแพง ผมไม่ได้ทำผมถูกใส่ร้าย มาเรียก้าวเข้าไปใกล้อัลเบิร์ต บอกความจริงเธออัลเบิร์ตเธอพูด แพรพันมองมาเรียด้วยความสงสัย คุณรู้เรื่องนี้ด้วยหรือมาเรีย มาเรียส่ายหน้ามองพื้นเงียบ คาลิดหยิบเอกสารจากกระเป๋าเพิ่ม นี่คือหลักฐานการโอนเงิน แพรพันหยิบเอกสารด้วยมือสั่น ตัวเลขในนั้นทำให้ใจเธอหยุดนิ่ง เงินนี้ไปไหนอัลเบิร์ตเธอถาม เขาก้มหน้าไม่ตอบคำถาม แพรพันรู้สึกถึงความจริงที่ใกล้เข้ามา เธอหันไปมองตั๋วเรือมัลดีฟ คุณวางแผนหนีไปกับลูซี่ ลูซี่ร้องไห้หนักขึ้นที่มุมห้อง ฉันไม่ได้อยากทำเธอพูด คาลิดมองลูซี่ด้วยสายตานิ่ง เธอถูกบังคับให้ช่วยเขา แพรพันรู้สึกเหมือนหัวหมุนรอบตัว บังคับยังไงลูซี่บอกมา ลูซี่กลืนน้ำลายมองคาลิด เขาขู่จะส่งฉันกลับฟิลิปปินส์ แพรพันหันไปมองอัลเบิร์ตอีกครั้ง คุณข่มขู่เธอเพื่อเงินเธอถาม อัลเบิร์ตส่ายหน้าแต่ตาดูหวาดกลัว มันไม่ใช่แบบนั้นแพรเขาพูด คาลิดลุกขึ้นจากโซฟาช้าๆ แล้วคนที่ท่าเรือล่ะเขาถาม แพรพันชะงักมองคาลิดด้วยความสับสน คนที่ท่าเรือคือใครเธอถาม คาลิดหยิบรูปถ่ายอีกใบออกมา ชายในรูปมีรอยสักที่แขน แพรพันจำรอยสักนั้นได้ทันที นี่คือคนที่โรงแรมเมื่อเดือนที่แล้ว อัลเบิร์ตหน้าเสียมากขึ้นกว่าเดิม คุณเจอเขาที่ไหน คาลิดถาม แพรพันนึกถึงคืนที่โรงแรมหรู ชายคนนั้นยืนอยู่ที่บาร์ เขาแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับอัลเบิร์ต แพรพันรู้สึกถึงความหนาวเย็นในใจ คุณทำอะไรที่โรงแรมนั้น เธอถาม อัลเบิร์ตเงียบมองพื้นอย่างหวาดกลัว คาลิดเดินเข้าไปใกล้อัลเบิร์ต บอกความจริงหรือทุกอย่างจะแย่ลง แพรพันรู้สึกถึงความตึงเครียดในห้อง กลิ่นน้ำหอมของมาเรียยังฉุนจมูก ลูซี่ยังร้องไห้แต่เงียบลง แพรพันเดินไปที่หน้าต่างคอนโด เมืองดูไบสว่างไสวด้วยแสงนีออน แต่ทุกอย่างในใจเธอมืดมิด เธอหันกลับมามองทุกคนในห้อง มีอะไรอีกที่ฉันไม่รู้เธอถาม คาลิดมองเธอด้วยสายตานิ่งสงบ บางอย่างที่ท่าเรือรออยู่ แพรพันรู้สึกถึงลางร้ายที่หนักขึ้น เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความ ข้อความเก่าจากอัลเบิร์ตยังอยู่ เจอกันคืนนี้ที่เดิมข้อความเขียน แพรพันรู้สึกถึงความจริงที่ใกล้เข้ามา เธอหันไปมองตั๋วเรืออีกครั้ง ท่าเรือแห่งนี้คือที่ไหนเธอถาม คาลิดยิ้มแต่ยิ้มนั้นน่าสะพรึงกลัว ท่าเรือที่ทุกอย่างเริ่มต้นเขาตอบ แพรพันรู้สึกถึงความหนาวเย็นในอากาศ เธอเดินไปหยิบเสื้อโค้ทจากตู้ ฉันจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เธอพูด อัลเบิร์ตพยายามหยุดเธอทันที แพรอย่าไปมันอันตรายเขาร้อง แต่แพรพันไม่ฟังคำเตือนนั้น เธอรู้สึกถึงไฟโกรธในใจ มาเรียก้าวเข้ามาขวางทางเธอ คุณไม่ควรไปคนเดียว เธอพูด แพรพันผลักมาเรียออกจากทาง ฉันต้องรู้ความจริงทั้งหมด คาลิดหยิบกุญแจรถจากกระเป๋า ผมจะไปกับคุณแพรพัน แพรพันพยักหน้าแต่ใจยังสั่น เธอเดินออกจากคอนโดอย่างรวดเร็ว ลมร้อนจากทะเลทรายพัดผ่านหน้า เมืองดูไบยังคงคึกคักยามค่ำคืน แพรพันรู้สึกถึงอันตรายที่รออยู่ รถของคาลิดจอดอยู่ด้านล่าง ไฟหน้ารถสว่างวาบในความมืด แพรพันขึ้นรถมือกำแน่น ท่าเรืออยู่ไกลแค่ไหนเธอถาม คาลิดสตาร์ทรถเสียงเครื่องยนต์ดัง ไม่ไกลแต่ความจริงอาจน่ากลัว แพรพันมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟจากตึกระยิบระยับเหมือนดาว แต่ใจของเธอเต็มไปด้วยเงามืด บางอย่างที่ท่าเรือรอเธออยู่ และมันจะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดกาล รถของคาลิดพุ่งทะยานผ่านถนนดูไบ แสงนีออนจากตึกสะท้อนบนกระจกหน้ารถ กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกับลมทะเลทราย แพรพันนั่งตัวแข็งมือกำพวงมาลัย หัวใจของเธอเต้นแรงราวจะระเบิด คาลิดขับรถเงียบมองถนนข้างหน้า ท่าเรือใกล้แล้วคุณพร้อม หรือเขาถาม แพรพันพยักหน้าแต่ใจสั่นสะท้าน กลิ่นน้ำเค็มลอยมาจากท่าเรือ เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังก้องในหู รถจอดลงใกล้โกดังร้างเก่า เงาของเรือยอชต์ลอยเด่นในความมืด แพรพันลงจากรถเท้าสัมผัสพื้นกรวด ความเย็นจากทะเลซึมผ่านรองเท้า คาลิดหยิบไฟฉายจากกระเป๋า แสงจากไฟฉายสว่างวาบตัดผ่านเงามืด ระวังตัวให้ดีที่นี่ไม่ปลอดภัย แพรพันรู้สึกถึงลางร้ายในอากาศ เธอเดินตามคาลิดไปยังโกดัง ประตูเหล็กสนิมเกาะส่งเสียงดังเอียด กลิ่นน้ำมันและปลาเน่าฉุนจมูก แพรพันก้าวเข้าไปในความมืด พื้นคอนกรีตเย็นและลื่นใต้เท้า เสียงหยดน้ำดังจากมุมโกดัง แพรพันมองเห็นกล่องไม้ซ้อนกัน คาลิดชี้ไปที่มุมมืดของโกดัง นั่นคือที่ที่เขาซ่อนมัน แพรพันรู้สึกถึงความหนาวในกระดูก ซ่อนอะไรคุณรู้เรื่องอะไรเธอถาม คาลิดเดินไปที่กล่องไม้เก่า เขางัดฝากล่องด้วยคานเหล็ก เสียงไม้แตกดังลั่นในความเงียบ แพรพันมองเข้าไปในกล่องนั้น ถุงพลาสติกสีดำซ้อนกันแน่น คาลิดฉีกถุงด้วยมือที่มั่นคง ธนบัตรดีแรมกองพะเนินอยู่ภายใน แพรพันถอยหลังหัวใจเต้นแรง นี่คือเงินที่หายไปคาลิดพูด น้ำเสียงของเขานิ่งแต่หนักแน่น แพรพันรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง อัลเบิร์ตขโมยเงินทั้งหมดนี้ เธอถาม คาลิดพยักหน้ามองเธอด้วยตาคม แต่เขาไม่ได้ทำคนเดียว แพรพันชะงักหันไปมองคาลิด คุณหมายถึงอะไรใครช่วยเขา คาลิดชี้ไปที่มุมมืดอีกมุม เงาคนยืนนิ่งอยู่ในความมืด แพรพันรู้สึกถึงความกลัวที่พุ่งสูง ออกมาเดี๋ยวนี้ฉันเห็นคุณ เงาคนนั้นก้าวออกจากความมืด ใบหน้าของมาเรียปรากฏชัดเจน แพรพันรู้สึกเหมือนถูกแทงที่ใจ มาเรียคุณอยู่ที่นี่ได้ยังไง มาเรียยิ้มแต่ยิ้มนั้นเย็นชา ฉันรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกเธอพูด แพรพันมองคาลิดด้วยความสับสน คุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่าคาลิด คาลิดส่ายหน้ามองมาเรียด้วยความประหลาดใจ เธอเป็นคนที่ฉันตามหาเขาพูด มาเรียหัวเราะ เสียงดังก้องโกดัง คุณช้าเกินไปนักสืบเธอพูด แพรพันรู้สึกถึงความจริงที่แตกสลาย คุณกับอัลเบิร์ตวางแผนทุกอย่าง มาเรียพยักหน้ามือล้วงกระเป๋า เราแค่ต้องการเริ่มต้นใหม่ แพรพันรู้สึกถึงความโกรธที่เดือดพล่าน แล้วลูซี่เธอรู้เรื่องนี้ไหม มาเรียมมองแพรพันด้วยตาเย็น ลูซี่เป็นแค่ตัวหมากในเกม แพรพันนึกถึงลูซี่ที่ร้องไห้ น้ำตาของลูซี่ดูเหมือนจริง คุณใช้เธอเพื่อหลอกฉันเธอถาม มาเรียก้าวเข้าใกล้แพรพันช้าๆ เธอเชื่อทุกอย่างที่เราสร้าง คาลิดยกไฟฉายส่องหน้ามาเรีย เกมของคุณจบแล้วมาเรีย มาเรียหยิบปืนจากกระเป๋าเสื้อ แสงจากไฟฉายสะท้อนบนโลหะเย็น แพรพันถอยหลังหัวใจหยุดเต้น วางปืนลงมาเรียคาลิดสั่ง น้ำเสียงของเขาดังก้องในโกดัง มาเรียมมองทั้งสองด้วยความท้าทาย คุณคิดว่าฉันจะยอมง่ายๆ แพรพันรู้สึกถึงความกลัวที่กลืนกิน เธอมองไปรอบๆหาทางหนี กล่องไม้เก่าซ้อนกันเหมือนกำแพง กลิ่นน้ำมันฉุนจนแสบจมูก แพรพันเห็นประตูเล็กที่มุมโกดัง คาลิดวิ่งไปที่ประตูนั้น เธอพูด คาลิดหันไปมองประตูทันที มาเรียกระปืนเล็งไปที่แพรพัน อย่าขยับไม่งั้นคุณตาย แพรพันรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่หลัง เธอมองตั๋วเรือในกระเป๋า มันยังอยู่ในมือของเธอ ตั๋วนี้คุณวางแผนหนีไปไหน มาเรียหัวเราะ เสียงดังน่าสะพรึงกลัว มาลดีฟเป็นแค่จุดเริ่มต้น แพรพันรู้สึกถึงความจริงที่ลึกขึ้น เงินนี้คุณจะเอาไปทำอะไร มาเรียก้าวเข้าใกล้ปืนยังเล็งอยู่ สร้างชีวิตใหม่ไร้ร่องรอย คาลิดก้าวไปข้างหน้าช้าๆ วางปืนลงมาเรียมันจบแล้ว มาเรียหันปืนไปเล็งคาลิดทันที คุณไม่รู้ว่าเริ่มอะไรไว้ แพรพันฉวยโอกาสวิ่งไปที่ประตู พื้นคอนกรีตลื่นเธอเกือบล้ม เสียงปืนดังลั่นในโกดัง แพรพันรู้สึกถึงลมร้อนพุ่งผ่าน คาลิดร้องตะโกนดึงเธอลงพื้น ฝุ่นจากพื้นคอนกรีตฟุ้งเข้าปาก แพรพันหายใจถี่มองคาลิด คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เธอถาม คาลิดพยักหน้าแต่หน้าเคร่งเครียด มาเรียก้าวถอยหลังไปที่กล่อง พวกคุณไม่มีวันหยุดฉันได้ แพรพันลุกขึ้นมองมาเรียด้วยความโกรธ ทำไมคุณทำแบบนี้กับฉัน มาเรียมองแพรพันด้วยตานิ่ง เพราะอัลเบิร์ตไม่เคยรักคุณ คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงใจ แพรพันรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลลง เธอนึกถึงวันแต่งงานที่หวานชื่น ทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตา คาลิดลุกขึ้นยกมือขึ้นช้าๆ มาเรียวางปืนลงเราคุยกันได้ มาเรียส่ายหน้ามองไปที่ประตู ไม่มีอะไรต้องคุยอีกแล้ว แพรพันรู้สึกถึงความสิ้นหวังในใจ แต่บางอย่างในตัวเธอยังสู้ เธอเห็นคานเหล็กวางอยู่ใกล้ๆ มือของเธอคว้ามันโดยไม่คิด มาเรียวางปืนเดี๋ยวนี้ เธอตะโกน มาเรียหันปืนกลับมาที่แพรพัน เสียงคลื่นด้านนอกดังก้องยิ่งขึ้น แสงจากเรือยอชต์สว่างวาบเข้ามา แพรพันรู้สึกถึงเงาที่เคลื่อนไหว มีคนอื่นอยู่ในโกดังนี้ คาลิดมีคนอยู่ด้านหลังเธอพูด คาลิดหันไปมองทันที มาเรียฉวยโอกาสวิ่งไปที่ประตู แพรประนะยกคาเหล็กขึ้นด้วยความโกรธ หยุดเดี๋ยวนี้มาเรียเธอร้อง มาเรียหยุดชะงักหันกลับมามอง คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยแพรพัน แพรพันรู้สึกถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ แล้วลูซี่เธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่า มาเรียหัวเราะเสียงเย็นชาน่าสะพรึงกลัว ลูซี่รู้มากกว่าที่คุณคิด แพรพันชะงักหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ลูซี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ มาเรียพยักหน้ามองแพรพันด้วยตาเย็น เธอเป็นน้องสาวของฉัน คำพูดนั้นเหมือนระเบิดในใจ แพรพันรู้สึกเหมือนโลกแตกสลาย ลูซี่ไม่ใช่แค่แม่บ้านธรรมดา ทุกอย่างในคอนโดเป็นการแสดง แพรพันหันไปมองคาลิดด้วยความสับสน คุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่าคาลิด คาลิดส่ายหน้ามองมาเรียด้วยความโกรธ เธอหลอกทุกคนรวมทั้งฉัน มาเรียกปืนขึ้นอีกครั้ง และฉันจะหนีไปจากที่นี่ แพรพันรู้สึกถึงความมืดที่กลืนกิน เสียงเรือยอชต์ดังมาจากท่าเรือ มีคนรอมาเรียอยู่ข้างนอก แพรพันรู้ว่าความจริงยังไม่สิ้นสุด บางอย่างใหญ่กว่านี้กำลังรออยู่ คาลิดคว้ามือเธอดึงไปที่มุม เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แพรพันพยักหน้าแต่ใจยังสั่น มาเรียวิ่งออกไปในความมืด เสียงฝีเท้าของเธอจางหายไป แพรพันรู้สึกถึงคำถามที่ค้างคา ลูซี่อยู่ที่ไหนในตอนนี้ และอัลเบิร์ตหายไปไหน